คืนนั้นมันเงียบ เงียบจนน่าขนลุก ผมอยู่เวรห้องดับจิตคนเดียว เพราะอาจารย์ใหญ่ติดธุระด่วน ผมเป็นนักศึกษาแพทย์ปีสามเพิ่งเคยเข้าเวรห้องดับจิตครั้งแรก บรรยากาศมันวังเวงกว่าที่คิดไว้มาก กลิ่นฟอร์มาลีนคลุ้งจนแสบจมูก ไฟในห้องสว่างจ้าเกินไปจนแสบตา ผมพยายามตั้งใจอ่านหนังสือ แต่สมาธิมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย สักพักได้ยินเสียงเหมือนมีคนลากอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก ผมเงี่ยหูฟัง มันดังมาจากทางห้องเก็บศพ ผมเริ่มใจไม่ดี คิดในใจว่าคงไม่มีอะไรหรอก อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด แต่เสียงลากนั้นมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเหมือนอยู่หน้าประตูห้องดับจิต ผมกลั้นหายใจ มือเย็นเฉียบ เหงื่อเริ่มซึมตามไรผม ทันใดนั้นเอง ประตูก็เปิดออกช้าๆ ผมแทบหยุดหายใจ ไม่มีใคร มีแต่ความมืดจากทางเดิน ผมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก คิดว่าคงหูฝาดไปเอง แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ยั่งลง ก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลัง ผมขนลุกซู่ หันกลับไปก็ไม่เจอใคร แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่มันชัดเจนมาก ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง แล้วก้มลงอ่านหนังสือต่อ แต่แล้วก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่ขา ผมตกใจจนแทบกรี๊ด พยายามขยับหนี แต่ขยับไม่ได้ เหมือนมีอะไรหนักๆทับตัวไว้ ผมพยายามดิ้น แต่ก็ไม่เป็นผล ผมมองลงไปที่ขา เห็นมือสีซีด มือของผู้หญิงกำลังบีบขาผมแน่น ผมพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงออกมา ผมขยับตัวไม่ได้เลย เหมือนโดนผีอำ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของเธอว่างเปล่า ไร้แวว ผมมองเห็นหน้าเธอชัดเจน ผมจำได้ เธอคือศพผู้หญิงที่เพิ่งถูกส่งเข้ามาเมื่อวานนี้ ศพที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน เธอจ้องหน้าผมเขม็ง แล้วค่อยๆ อ้าปาก ผมรู้ทันทีว่าต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น ผมพยายามหลับตา แต่ก็ทำไม่ได้ ผมต้องทนมองหน้าเธอ ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เย็นยะเยือก เสียบแทงเข้าไปในโสตประสาทของผม จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบไป ผมไม่รู้ว่าสลบไปนานแค่ไหน รู้ตัวอีกทีก็ตอนเช้า อาจารย์ใหญ่มาปลุก ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ใหญ่ส่ายหน้า บอกว่าผมคงเครียดมากเกินไป แต่สิ่งที่ผมเห็น สิ่งที่ผมรู้สึก มันไม่ใช่แค่ฝันร้าย ผมรู้ว่ามันคือเรื่องจริง ผมรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการความช่วยเหลือ หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยกล้าเข้าห้องดับจิตคนเดียวอีกเลย และทุกครั้งที่ผมเดินผ่านห้องดับจิต ผมจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยฉันด้วย